ครับ สวัสดีครับ หายไปหลายวัน เกือบเป็นเดือนก็ว่าได้ อันนี้กลับมา เป็นการฝึกทำอาชีพทาสีโต๊ะเหล็กให้เป็นโต๊ะไม้ ซึ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี RO ก็ไม่ค่อยได้ล้าง แล้วก็การซ่อมเครื่องก็ไม่ค่อยมี ก็คงว่าทุกอย่างก็คงไปได้ดี สวัสดีครับ ก็มาพบกัน วันนี้ก็มาฝึกทำลายไม้บนโต๊ะเหล็ก เพิ่งครั้งแรก ก็มาชมกันครับ แล้วก็จะมีสี บอกไว้ก่อนนะครับ เราไม่ได้โฆษณา ไม่ได้เป็นผู้โฆษณาสินค้าใดๆทั้งสิ้น เราซื้อมาจากโฮมฮับ เพื่อจะมาทดลองทำ ทุกอย่างก็ใช้ไปเยอะหน่อย ก่อนหน้านี้เราก็จะทำการกัดสีเก่า โดยใช้กาด้าเป็นตัวกัดสีเก่าออก แล้วก็กระดาษทรายขัดให้ละเอียด ให้ผิวมันเรียบตามที่ทำได้ จากนั้นก็เริ่มรองสีด้วยวัดนี่ของกันความร้อน เพราะว่าตัวนี้จะถูกแดดตอนบ่าย ซึ่งวัดนี่ตัวสีดำจะทำการป้องกันความร้อน เหมือนสำหรับท่อไอเสียอะไรประมาณนั้น แต่เราเอามาใช้ตัวเหล็ก เนื่องจากมันโดนแดดมันจะมีร้อนเท่าๆกัน จากนั้นก็ตามด้วยสีขาวรองพื้น พอรองพื้นเสร็จก็ตามไปด้วยของวัดนี่สีน้ำตาล เราก็ทำเป็นลายไม้ เมื่อทำเป็นลายไม้ลองดูว่าจะสวยไหม ก็ทำได้เท่าที่ทำได้ ก็ตาเราก็จะเคลือบด้วยแลกเกอร์ หรือสีพ่นใส เพื่อป้องกันเวลาโดนน้ำครับ มาชมเลยครับ นะครับ เราก็จะทำลายไม้ ออกแบบ ก็ครับ ก็ทำได้เท่านี้แหละครับ ก็เราจะกะว่าจะทำเป็นสองแผ่น ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็พยายามลองดู ฝั่งนี้ก็เป็นตาไม้ บางทีก็อันนี้พยายามดูให้เหมือนกับตาไม้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และท่านผู้ชมโปรดกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ